สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้หลังจากที่เราทำงานไปแล้วช่วงเช้านะคะ และตอนนี้เราก็กำลังจะทำงานอีกอย่างหนึ่งก็คือทำงานถนอมอาหารนะคะ โดยการแกะมะขามเปียกเอาไว้กินนะคะ ก็เราจะช่วยกันแกะเนาะ คุณลุงก็มาช่วยแกะด้วยนะคะ ช่วยกันแกะเพื่อที่จะได้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะไปช่วยแกะเหมือนกันนะคะ
จะว่าเฮ็ดหันหน้ามาทางนี้ได้ก็ได้ กล้องหันมาทางนี้เป็น
คุณลุง
เจ้าของ
เราแกะเอามะขามเปียกนะคะ ไปเก็บเอามะขามสุกมานะคะ แล้วก็กำลังจะเอามาทำถนอมอาหาร ทำแกะเปลือกออก แล้วก็เอาทำมะขามเปียกไว้กินได้นานๆนะคะ คือมันเวลาที่มันไม่มีมันก็ไม่มีอะเนาะ แล้วก็มีก็ดีแล้วนะคะ ที่ต้นของเราเองนะคะ แล้วก็จะเก็บทำเป็นมะขามเปียกเอาไว้กินนะคะ ทุกท่าน อันนี้นะคะ ก็ โอ้โห งามมากเลยค่ะ ดูสิเนี่ย มะขามลูกใหญ่ใหญ่นะคะ ลูกใหญ่ๆนะคะ มะขาม ความจริงแล้วลูกใหญ่ๆก็เราเก็บไปขายตอนเป็นมะขามดิบเพื่อแช่อิ่มนะคะ แต่ตอนนี้มันก็ยังเหลือนะคะ ยังเหลือลูกใหญ่ๆอยู่เยอะเหมือนกัน ก็เลยจะแกะเอาไว้ทำเป็นมะขามเปียกนะคะทุกท่าน ก็ช่วยกันแกะนะคะ โอ้ เนื้อนิ่มนะคะ เนื้อนุ่มดีมากเลยนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะสำหรับปีนี้ เพราะว่ามันแห้งแล้งค่ะทุกท่าน อันนี้นะคะ มันอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่มีน้ำ ขาดน้ำ แต่ว่ามันก็โอเค มันก็ยังมีเนื้อเยอะอยู่นะคะสำหรับพอที่จะกินได้นะคะ แกะเอาไว้ โอ้โห ดูก่อนว่าจะแกะเมล็ดไหม เพราะว่าเมล็ดก็ไม่ใหญ่นะคะ เมล็ดก็ไม่เยอะ อาจจะแกะเมล็ดหรือไม่แกะ อันนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นเซนๆ มันเป็นอะไรอ่ะ มันคล้ายๆเนี่ย ป้าเปียกก็ลืมว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะ มีประโยชน์นะคะเนี่ย เดี๋ยวป้าจะเก็บไว้ทำประโยชน์ได้ด้วยนะคะ เมื่อก่อนนี้ตอนป้าเป็นเด็กเอาไว้ขัดขี้ไคลนะคะทุกท่าน เอาไว้ถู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 ขี้ไคลได้นะคะ เอาไว้เยอะๆนะคะ แต่ตอนนี้ อุ้ยบางอันมันก็จะหลุดออกไปใช่ไหมคุณลุงเนี่ยพอแกะเปลือกออกมันก็ไม่มีอันนี้เลย เนาะมันหลุดง่ายมากเลยดีจังเลยนะคะมันหลุดง่าย บางทีบางอันแกะออกก็มีแต่นี้ไม่มีอันนี้นะคะ แต่แบบนี้มีที่ยังไม่หลุดนี่แบบนี้มีนะคะ นี่ อุ้ยปอกง่ายมากเลยค่ะปอกง่ายมากเลย เมื่อก่อนนี้เขาบอกว่าถ้าแกะแล้วยังมีอันนี้ติดอยู่เอาไปขายได้ราคาดีมากเลยนะคะมะขามเปียกเขาเรียกว่ามะขามสะอาดนะคะ แต่ป้าก็ไม่รู้นะว่าหลังจากที่เราเอานี้ออกแล้วเนี่ย นะคะ หลังจากที่เราเอานี้ออกมันจะยังมีราคาดีไหม ไม่รู้แต่ว่านี้เราเก็บไว้กินเองก็ต้องเอาออกนะคะ อันนี้ตอนนี้ยังไม่มี เป้าหมายว่าจะเก็บไว้ขายเนาะก็เลยไม่เอาอันนี้เอาไว้นะคะเอาออกเลย
เขาเอาไว้ได้ขาย
นะ
ขายกับบ่มีเขาบ่ได้ไว้นะ
เหรอ แต่คุณลุงบอกว่าขายก็ไม่มีแต่ได้ยิน
ใครจะไปเอาใครจะไปกิน
พี่น้องเราบอกว่าอันนี้เอาไว้มันเหมือนกับว่ามันสดๆไงคุณลุงหรือยังไงก็ไม่รู้ยาก็เคยพูดนะ ถ้าอันนี้เหลือไว้อยู่มันจะขายได้ราคาดีแต่นี่เราแกะออกไว้กินเองจะขายก็ได้นะคะถ้าเราจะทำมะขามเปียกที่แกะเม็ดออกนะคะแกะเมล็ดออกเราก็ต้องปอกแบบนี้ค่ะ ก็คือไม่ต้องเอานี้ไว้นะคะไม่ต้องเอานี้ไว้ ว้าว โอ้โห ที่ยังไม่แก่จัดก็มีนะคะทุกท่านมีหลายรุ่นนะคะที่ดิบๆก็ยังมีนะตอนที่ป้าเปียกลงไปเก็บดูอันนี้ภาษาอีสานบอกว่าบักขามเหิม มะขามเหิม <laughs> แต่ว่าภาษากลางเดี๋ยวนะ นึกไม่ออกเขาเรียกอะไรนะ นึกไม่ออกเลยเห็นไหม แต่ว่าเป็นบักขามเหิมภาษาอีสานแต่ได้ยินน้องโบเขาพูดอยู่บ่อยๆนะเวลาเขาขายมะขามนี้แล้วก็มะขามสุกนะคะ เดี๋ยวนึกไม่ออก <laughs> ใครนึกออกเขาพูดอ้าวคุณลุงมีมะขามเหิมเยอะนี่หว่า เนี่ย มะขามที่ยังไม่สุกนะคะ แต่ว่ามันขาดน้ำมันก็เลย ไม่เต็มที่นะคะมันไม่เต็มนะคะเขาเรียกว่าไม่ เนื้อไม่เต็ม เนื้อมันไม่ค่อยเต็มนะคะ เห็นไหมคะ ช่วยกันแกะนะคะช่วยกันแกะ เนื่องจากว่าต่อไปขาดแคลนอาหารตอนนี้ก็ขาดแล้วไม่มีอาหารต้อง แกะมะขามเปียกไว้กิน <laughs> โอ้โห พี่น้อง เวลาที่มะนาวแพงมีประโยชน์มากเลยนะคะเนี่ย แล้วไม่ใช่แต่เฉพาะมะนาวนะคะ ทุกท่านบางทีก็มะขามเปียกนี่แหละยังขาดตลาดเลยนะคะ ราคาก็แพงมากเลย บางฤดูกาลหรือว่าเวลาที่มันไม่ค่อยมีเนาะ เนาะมันก็ขาดแคลนเหมือนกันเลยนะคะ แดดส่อง แดดแดด บนเส้นทางเดิน ขาดคำประจัน ตอนนี้จะเปลี่ยนทิศทางดีกว่านะคะ อันนี้ป้าก็พามาดูกันถนอมอาหารของเราวันนี้ก็คือการแกะมะขามเปียก แกะมะขามสุกเอาไว้ทำมะขามเปียกไว้กินนะคะ คุณลุงก็มาช่วยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สั้นๆก็ฝากไว้ เพียงเท่านี้นะคะ เมื่ออาหารขาดแคลนก็ต้องถนอมอาหารไว้กินนะคะ สวัสดีค่ะ